ครับ ต่อไปเราก็ มาต่อในเทคที่แล้วนะครับอาจารย์ก็มาถึง การตรวจข้อสะโพกนะครับในท่าหมุนข้อสะโพกเข้าในและออกนอกที่เรียกว่า internal rotation และ external rotation นะครับในท่า passive หรือหมอเป็นผู้กระทำคนไข้จะไม่ได้เกร็งนะครับท่านี้ นะอาจารย์ก็จับคนไข้งอในท่า ข้อสะโพกงอ เก้าสิบ องศา นะครับแล้วก็ เข่างอ เก้าสิบ องศาในท่านี้ จริงๆท่านี้เราสามารถตรวจในท่าเหยียดขาตรงก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูในท่านี้ก็คือเราก็จะหมุนสมมุติเราจะ internal rotation นะครับเราก็จะเอาปลายเท้าหมุนออกนอกอย่างนี้ นะครับมือเราดันเข้าไปพร้อมกันและ ออกอย่างนี้ นะอันนี้ก็ นะเราก็ feeling ความรู้สึกรับความรู้สึกที่ขณะที่เราหมุนเนี่ยมีแรงต้านไหมคนไข้เจ็บไหมเจ็บไหม มีเจ็บไหมนะมีแรงต้านไหม นะอาจารย์ก็ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่ามีแรงต้านแต่คนไข้ไม่เจ็บนะครับก็อาจจะเป็นการตึงของเอ็นหรือกล้ามเนื้อหรือข้อต่อก็ได้ นะครับเป็นตัวบ่งบอกในขณะเดียวกันถ้าเราจะ external rotation ก็ให้หมุนปลายเท้าเข้าใน นะอันนี้จะได้องศามากกว่าถึงสี่สิบห้าองศาเห็นไหม เห็นไหมแต่แรงต้านไม่ค่อยมีไม่เหมือนกับ internal rotation นะ internal rotation สิ่งที่ต้านก็คือ กล้ามเนื้อที่อยู่ด้านนอกก็คือ external external rotator ที่เป็นตัวต้านไว้ ซึ่งจะมีถึงหกมัด นะครับเป็นตัวต้านไว้ถ้ามันต้านนั่นแสดงว่าอาจจะมีตัว นี้ท่านี้ก็จะเป็นท่ายืดด้วยนะครับ นะครับหรือเราจะตรวจอีกท่าหนึ่งนะครับดูนะครับ อ่ะลงต่ำนะครับให้คนไข้นอน นะเรานอนนอนแล้วให้เขาให้เขานอนตามสบายดู การดูลักษณะขาของเขานะครับขณะที่นอนเนี่ยปลายเท้า นะครับมุมในการ มุมในการแบะของเท้าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะบางคนมีปัญหาอาจจะแบะมากกว่าอย่างนี้เลยหรือบางคนอาจจะตั้งอย่างนี้แบะไม่ได้ ในท่าปกติโดยที่คนไข้ไม่ได้เกร็งแต่ตรงนี้ตรงนี้โอเคความสมดุลของ ของการหมุนของข้อสะโพกหรือตำแหน่งของหัวกระดูกเนี่ยก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนกันนะจะโอเค นะบางคนอาจจะตั้งอย่างนี้เลยก็มี นะครับหรืออาจจะแบะออกไปเลยก็มี มันก็บ่งบอกถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง นี้การตรวจของเรานะครับตั้ง นะจับขาคนไข้นะครับอยู่ในท่านี้ นะแล้วเราก็หมุน external rotation ก็คือหมุนออก นะครับเราหมุนที่ปลายเท้าเลย จะเกิดการเคลื่อนไหวที่หัวสะโพก นะฮะหัวสะโพกในท่า passive เห็นไหมฮะแต่จะผ่านการเคลื่อนไหวของข้อเข่าด้วย นะแต่ข้อเข่าไม่ได้ทำอะไรหรอกดูนะฮะหมุนออกไปอย่างนี้ในท่านี้ นะฮะ จับอยู่ในท่านี้ นะครับท่าตรงก็ได้ท่านี้แล้วก็หมุนออกไป นะเราอาจจะ feeling ผ่านตรงนี้เลย นะครับ ผ่านเลยว่ามีแรงต้านไหม นะครับ สามารถตรวจนี้ได้เหมือนกัน หรือ internal rotation ก็คือการหมุนเข้าข้างในครับ เห็นไหมฮะ การหมุนเข้าข้างในจะมีแรงต้านมากกว่า เห็นไหม อันนี้ก็เป็นการตรวจได้เหมือนกัน
องศาเท่ากันใช่ไหม
องศาเท่ากัน นะเราจะวัดมุมองศาเท่ากัน แต่แรง resistance แรง resistance internal เนี่ย ในท่านี้ internal จะเยอะ เห็นไหมจะรู้สึกตึงเลย เจ็บไหม มีไหม
นิดหน่อย
มีนะ เพราะส่วนใหญ่เราจะเจ็บทางด้านนอก
แต่ตอนท่าของไอ้นั้นนะคะ rotation อาจจะชัด
ข้างบนตอนงอเข่า
ไม่ไม่ใช่ค่ะท่าที่ active นะคะ
อ่ะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่าในการ passive passive movement นะครับ การตรวจคนไข้ ในท่าที่หมอตรวจนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันในเทคต่อไปครับผม สวัสดีครับ